ส่วนของเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะคะก็คือได้รับ เรื่องตรงนี้ครั้งแรกเลยจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ท่านแจ้งว่า ท่านได้ไปดูงานจากของโรงเรียนประตูลี้การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่เราไม่เคยคุ้นเคยเราจะไม่เร่งครูนะคะก็คือก็จะดูครูที่เขาสนใจหรือเขาใกล้ชิดกับแกนนำเขาก็จะขยับได้เร็ว แล้วก็แกนนำก็จะต้องเตรียมงานเพื่อที่จะมาอบรมนะคะนี่คือรูปแบบที่ทางเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นำไปใช้ค่ะ มันเห็นได้ชัดเลยคือในเรื่องของการกล้าแสดงออกค่ะเขาจะมีการสบตามากขึ้น สบตามากขึ้นอยากตอบคำถามอยากให้ถามค่ะแล้วก็เสียงชัดขึ้น โดยเฉพาะเด็กเล็กๆในทีมงานก็มองว่า มันค่อนข้างที่จะแน่น นะคะแน่นหนาตรงที่ว่าให้เราเจอทั้ง โปรแกรมที่เป็นต่างชาตินะคะเราเป็นวิทยากรผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีครูพี่เลี้ยงและในขณะเดียวกันก็คือให้เราดูของจริง ให้ดูบรรยากาศให้ดูสไตล์ดูรูปแบบที่มันมีความหลากหลายอะค่ะมีความหลากหลายในตัวผู้สอนที่แตกต่างกัน
แต่ละกลุ่มคน
ใช่ค่ะคือเราดูเมื่อไหร่เราก็และอย่างคือ
คนละกลุ่มสาระ
ชอบมากคือตรงที่ว่าท่านปลัดเนี่ยท่านจะมาคุยด้วยตลอดว่า มันมีแนวคิดอย่างนี้นะ มันมีพื้นฐานสำคัญที่เราจะต้องสนใจเรื่องนี้เพื่อที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ให้เราเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญที่เราต้องทำจริงๆในเรื่องนี้ค่ะก็ในส่วนนี้ก็ คือทั้งในสองส่วนนะคะก็คือถ้าไม่มีเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ที่ท่านให้โอกาสตรงนี้กับเทศบาลเมืองลำพูนนะคะก็เราก็คงจะไม่ค้นพบในเรื่องของรูปแบบวิธีการเทคนิคอย่างนี้ค่ะก็คือขอขอบคุณทั้งสองส่วนเลยค่ะที่ให้โอกาสนะคะ